สบายดีเดลี่ สบายดีเดลี่
อ่ะกลับมาเจอกับเราสองคนอีกแล้วนะจ๊ะน้องเผากับพี่ปูเป้ธรรมชาติมากธรรมชาติลงโทษมัน
เออช่วงนี้แดดแรงไงคนก็ต้องเขียนบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องปกติ
เออ เออ จ้ะ อ่ะมีเรื่องกระแสแรงๆอะไรมาเมาส์กันก่อนเลยคะน้องเผา
ข่าวแรกหรือว่ากระแสแรกนะคะเกี่ยวข้องกับอิสระของแบบคิงคองอะที่พอแบบ
จ้ะ ขออีกทีดิ freedom ดิ
ฮูฮ่าฮ่าฮูฮูฮู แปลดิแปลแปลแปลพี่แม่แปล
ฉันไม่ใช่กิงคองนี่ฉันไม่รู้
คุณแม่แปล เขาบอกว่าเขาดีใจมากที่เขาได้อิสระ freedom อย่างเงี้ยเออ
freedom
ใช่คือเรื่องราวนะคะต้องบอกเลยคุณผู้ชมค่ะคิงคองเนี่ยถูกจองจำมานานกว่า
เออ จ้ะ
ยี่สิบแปด ปีแล้วนะที่ห้างพาต้า
ตายตายอืม
ซึ่งไม่ใช่แค่คิงคองแค่ตัวเดียว
จ้ะ
ยังมีสัตว์อีกหลากหลายชนิดค่ะแล้วก็ล่าสุดคือห้างห้างนี้เขากำลังจะปิดตัว
ค่ะ อืม อืมปิดตัวสวนสัตว์ข้างบนถูกไหม
เขาก็เลยจะ ปิดตัวปิดตัวสวนสัตว์ข้างบนเขาก็เลยแบบว่าโอเคจะปล่อยให้สัตว์ทุกตัวเนี่ยเป็นอิสระแต่ว่าก็มีหลากหลายกระแสนะคือในไทยไม่เมากัน
จ้ะ อ๋อเหรอ
ข่าวนี้ไปเมาส์กันที่อังกฤษ
โอ้เมาไกลเนาะ
เมาไกลเมาต่างประเทศเลยนะคะคือในบ้านเรายังไม่ค่อยเป็นกระแสแต่ที่อังกฤษเนี่ยเป็นกระแสแล้วเขาก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าหากน้องหนูหนูเหล่านี้เนี่ยถูกปล่อยออกมาเขาจะใช้ชีวิตยังไงเพราะว่าเจ้าคิงคองตัวนี้นะชื่อว่าเอ่อบัวน้อย
ค่ะ เออ จ้ะ อืม อืม บัวหน่อย
บัวน้อยบัวน้อย
บัว หน่อยเออ
his name is บัวน้อย
เออ
เอ่อถ้าบัวน้อยถูกปล่อยออกมาแล้วบัวน้อยจะกินอะไรคิงคองคงต้องเครียดอย่างมากเพราะปกติแล้ว
จ้ะ ปล่อย ปล่อยไปไหนปล่อยบัวน้อยไปไหนไปอยู่ไหน
เขา ในข่าวไม่ได้บอก
<laughs> อยากรู้
เออในข่าวไม่ได้บอกเขาไม่ได้แปลมา
บัวน้อยไม่รู้อยู่ไหนด้วย
เออบัวน้อยก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปอยู่ไหนแล้วคิดดูตลอดเวลาบัวน้อยมีคนเอากล้วยมาให้กินบัวน้อยก็แค่หยิบกล้วยปอกเปลือกแล้วกินต่อไปนี้บัวน้อยจะทำยังไง
เออแล้วกิน
มันเป็นเรื่องที่ลำบากใจ
เออจริงๆจริงก็สงสารนะ
เออแต่ ใช่แต่จริงๆเราก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแหละที่สัตว์เขาจะได้อิสรภาพแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องดูอีกทีนะเพราะว่าสุขภาพของสัตว์แต่ละตัวน้องคะจะย่ำแย่
เนาะ อืม ค่ะ จ้ะ เออ
คือแบบสถานที่ก็ไม่ได้มาตรฐานใช่ไหมคะคุณพี่ค่ะเสื่อมโทรมไม่พอสัตว์บางตัวเนี่ยแห้ง
ถูกอืม อืมเหมือนอดข้าวอดอาหารนะเนาะนี่เคยไปดูไหมเกิดทันไหม
อย่างนี้เลย จริง ไม่ทัน
<laughs> นี่เกิดทันนะ
คราวนี้เกิดมาในยุคกามิกาเซ่เวฟล่ะ
ต้องถามคุณแม่เลยดูมาหมดทุกตัวทั้งเพนกวินคิงคองเป็นยุคนั้นพอดี
เออเป็นไงบ้างคุณแม่ คุณแม่เกิดยุคอะไร
เกิดทันนะ
ไม่ไม่แล้วสภาพมันดูแย่จริงหรือเปล่าตอนนั้น
เออ ตอนนั้นเราเด็กอะเราก็เลยไม่รู้สึกว่ามันแย่เข้าใจป่ะ
อะไรคือแย่อะไรคือดีเราแยกไม่ออก
ไม่รู้ยังแยกไม่ออกแต่ตั้งแต่โตมาที่ยังไม่ได้ไปกลับไปดูเลยนะว่าเป็นยังไงเนาะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เนี่ยเข้าประเด็นของเราเลยประเด็น
อืม ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ที่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยส่งกันเข้ามานะช่วยเราหน่อยซิคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะรู้สึกยังไงถ้าเกิดว่าถูกกักบริเวณ เออรู้สึกยังไงบ้างเนาะถูกกักบริเวณเอาไว้อะ
เผาแบบปกติเวลาโออยู่กับเผามาริโอนะเขาก็ชอบกัดเผาอยู่กับเขาเขาก็รู้สึกโอเคนะเขาก็ไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันอึดอัดหรืออะไร
ภาวะ อืม เพ้อละเพ้อละแหมเพ้อละอะถูกกักบริเวณคุณคุณผู้ชมรู้สึกยังไงนะคะส่ง เอส เอ็ม เอส มาหาเราที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะจ๊ะ
เออใช่แล้วนะคะไปฟังเพลงกันจ้า
จ้ะ
สบายดีเดลี่ สบายดีเดลี่